ใช่ไหมตัวละหนึ่งแต้มแต่ว่าถ้าลงท้ายด้วยเลขเก้าได้ห้าคะแนน
ค่ะ ห้าคะแนน
ถ้าได้เลขศูนย์
ก็ลบห้าคะแนน
ติดลบห้าคะแนนนะครับนะไปไปเก้าเก้าเก้า <laughs> ดูดูคนหาก่อน
เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์เก้าครับ
มาแล้วนะครับกับบ่อตกกุ้งนายที่นายนะครับเก้าเก้าวันนี้แล้วครับเรามีทีมงานอันรัวมานะครับถึงที่เลยถึงที่นะครับมาท้าแข่งนะครับ challenge กันนี่คู่แข่งเราไปดูกัน
ครับถ่ายรูปก่อนครับรบกวนถ่ายรูปก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่ดำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทีมงานอันรัวครับสวัสดีครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad
วันนี้ให้น้องใช้คันไหนพี่
หนึ่งสามเก้าสามเบอร์สุดท้ายนับครั้งที่หนึ่งครับ
น้อง
อยากได้ขั้นไหนครับ เปิดเลย
ไหนโหมาดูอาวุธคลังลับนี่
เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์เก้าครับ
อันนี้เป็นคลังนะครับนะนี่
นับ หมีมีอะไรจะช่วยรับไหมครับเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์เก้าครับ
ผมบอกเลยนะว่าโอกาสในชีวิตนี้ที่จะได้ใช้คัน อายาลานะครับหรือกินนารีนะแบบครบๆแบบนี้มีน้อยนะครับ
ถ้าไม่มีนะครับทางออกจะรับนะครับ
ไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้รุ่นรุ่นแรกใช่ไหมพี่ใช่ครับสีขาวรุ่นแรกราคานี่ไปไกลแล้วนะครับนะ
สามเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์เก้านะครับ
แบรนด์คนไทยนะครับแต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้กินนารีเพราะผมชอบ มิวมิวน้องออยใช้คันอะไรเอ่ย
นับหนึ่งครับ
หนูใช้กินนารีเหมือนกัน
นับสองครับ
แต่เป็นรุ่นแรก
เอ้ยกินนารีเหมือนกันเลยรุ่นแรก
นับสามครับ ไปยินได้ซื้อไหมไปยินซื้อมาเลิกช่างกุ้งไปหน่อยครับ
ผมบอกเลยนะว่า ผู้หญิงคนแก่เด็กเด็กนะครับได้หมดแต่ถ้า
รบกวนช่างหน่อยครับ
วัยรุ่นนะครับผู้ชายผมไม่เอาไม่สู้ ดูจากการตั้งทุนก็รู้แล้วว่าใครจะชนะน้องเขาเสร็จแล้วอะเรายังไม่ไม่เริ่มเลย น้องออยพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะหนูพร้อมนานมากแล้ว
น้องเขาว่าเตรียมเสร็จแล้วแต่ผมอะเพิ่งเตรียมเสร็จนะก็กติกานะครับอย่างที่เราบอกกันไปว่าตุ้งกุ้งไม่กุ้ง
เห็นไหมนะลิ้นพันกันแล้วเนี่ย
กุ้งทุกตัวใช่ไหมตัวละหนึ่งแต้มแต่ว่าถ้าลงท้ายด้วยเลขเก้าได้ห้าคะแนน
มีแววแล้ว ค่ะ ห้าคะแนน
ถ้าได้เลขศูนย์
ก็ลบห้าคะแนน
ติดลบห้าคะแนนนะครับนะ ป่ะเดี๋ยวเริ่มเลย บอกเลยว่างานเนี้ย ผู้หญิงอะถนัด
<laughs>
มาถึงที่แล้วต้องเชือด
เลขหก
นี่ไปแล้วนะคัน กินนารีนะครับนะสีเขียวไป คันอ่อนคันอ่อน
แต่ว่าไม่ได้ตกนานแล้วนะ
นี่ขนาดไม่ตกนานนะ ไม่ตกนานแต่กุ้งจับก่อนแล้วอ่ะ
<laughs>
โอ้ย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 
ปรากฏเบสิง ใช้กุ้งตัวนี้ในการตัดสิน
โอ้มาแล้วตัวแรก อุ้ย
อาโจกินไหม อาเลิกเบอร์อะไรดี
โหพี่ไทย
อยู่กันน้อยนะช่วยครับคนละเบอร์คนละเบอร์
ยังไง อ่ะยังไงอ่ะ
เขาเรียกว่าต่อให้ก่อนแต้มแรกนะใช่เดี๋ยวพี่เอาเลขเก้าขึ้นสามตัวปุ๊บพี่ชนะเลยคอยดู
อ๋อต่อให้ก่อนเหรอคะ และตัวสุดท้ายก็
ฮะ
เลขศูนย์
เลขศูนย์อันนี้หนูสามารถไปชั่งได้เลยเหรอคะ
เอาเบอร์หลังๆเราเรื่องของเบอร์หลัง
ไปชั่งได้เลยครับ
ขอเขาชั่งหรือว่าอะไร
พี่เอาเบอร์อะไรดีพี่
ขอเขาชั่งได้เลยครับ
ชุบชืบ เลขอะไรอ่ะ
ติดลบห้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ อุ้ยตัวแรกก็โดนเลย
อ่ะต้องดูไทย
อุ้ยพี่ไทยตัวแรกตัวแรกหนูว่าติดลบเลยอ่ะ
ขอบคุณที่
สิบเดียว
เขาเรียกว่าต่อให้ก่อนเลยนะ
พี่น้ำพี่ต้อมช่วยซับเบอร์
ตัวแรกก็มาเลยครับห้าแต้มติดลบนะ
ตัวแรกก็ติดลบ โอ
เบอร์ห้า
้
พี่ต้อมเบอร์ห้า
ย ตัวใหญ่สะเป้าเนี่ยเราอะ
ปลาหมึก ผัดไข่เค็มประกบ
ลงสวยเลยนะ
ลงท้ายด้วย
เบอร์สิงห์
หนึ่ง
ศูนย์
ขวดเบอร์สี่สิบบาทครับ
ศูนย์ศูนย์ตัว แรก
ตัวแรกก็
ลบแล้ว
ตัวแรกติดลบห้าเลย
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าครับไปยิงสักเบอร์ไหม
คน คนจดเหมือนจะมีความความแค้นไอ้ตัวที่สองมาแล้วนะ
พี่คิวสักเบอร์ไหมพี่
เราตกบ่อเดียวกันปะเนี่ย
หมึกผัดไข่เค็มประกบเบอร์สี่
ตัวเดียวกันสุดละ
โอ้ย ลุ้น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 
อันนี้หนูแค่ทำให้พี่พี่ไทยแบบตื่นเต้นเฉยๆ
พี่เสียความมั่นใจไปตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
<laughs>
นานไงแอบแอบใช้
พี่เค หมึกผัดไข่เค็มพี่ประกบเบอร์สิงห์ สักเบอร์หนึ่ง
อ้าว ไหนหัวเชื้อตัวไหนมาแบ่งเลยเร็ว ไหนขอปล้นหัวเชื้อหน่อย
หัวเชื้อมีน้อยหัว
พี่เสกเอาเบอร์อะไรไหมครับ
โอ้มีการใช้หัวเชื้อด้วยนะโอ้นี่
เชื้อ
หัวเชื้อ
อ่าเริ่มเปิดก่อนเลยไหม
อันรัวนะครับนะตอนนี้ มา
ไปร้อยยี่สิบสี่ได้หกครับ
เพื่อความเท่าเทียมกัน เขามีไอเทมลับใช้ยังไงครับน้องออย
ได้หก
พี่บีบลงได้เลยค่ะ
อ๋อบีบลงบีบเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะค่ะมันจะเนื้อมันจะเป็นแบบเหมือนเจล
อ่าเริ่มเปิดก่อนเลยไหม
อ๋อแล้วเวลาใช้เราใช้ไงครับ
หมึกผัดไข่เค็มประกบสิงห์
เราก็ จุ่มได้เลยค่ะพี่มันจะเกาะติดเหยื่อใช่
จุ่มได้เลย แค่นี้เองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยใช้แค่นี้เองกุ้งก็ ใช้ตกกุ้งได้แล้วประหยัดมากเลยนะครับนะ มาทีนี้เราเท่าเทียมกันแล้ว อยู่ๆก็มีคนต่อให้ก่อนเลยห้าคะแนนเป็นไงล่ะ
คิวเอาไว้สักเบอร์ไหมพี่สี่สิบบาท
โอ้ ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว
เบอร์หกมี เบอร์หกกับศูนย์อ่ะพี่คิวหกกับศูนย์สองครับ
ถ้าหนูได้เลขเก้าก็คือหักลบ
ว่างเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์
ลบห้าไป
หักลบ
เก้านะครับครั้งที่สองครับ
ใช่ เอาไปแล้ว
หักลบห้านะ
หนึ่งสองสามสี่ฝาเริ่มรับเบอร์ไหม
โอ้โหทำไมเขามันง่ายได้
อ่าเบอร์สี่กับเบอร์สองครับไปเลยขอบคุณครับ เหลือหนึ่งสามเก้าครับสามเบอร์สุดท้าย
เอา
นับครั้งที่สองครับ
ลุดลุดลุดอุ้ยติดแค่ปลายก้ามลุดลุด
เดี๋ยวนะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์เก้ามีไหมครับ
ลุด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  โอ้โห
โอ้
สวยงาม
ใครเห็นสักเบอร์ไหมช่างเลย
อันเนี้ยต้องได้เลขเก้าแน่นอน
อ่าเบอร์หนึ่ง
เลขห้า
หนึ่งสองสามนี่วัดต่อหน้าด้วยปึ๊บนี่
โอ้ ไม่ต้องส่งนาน
หัวเชื้ออัดรัวนะครับนะจับแล้วนี่ ตัวนี้เลขเก้าแน่นอน ถ้าไม่ได้นะให้น้องออยเอาขี้หมาอมแล้วมาพ่นใส่หน้าได้เลย นี่
ลองดีกว่าค่ะ
เอาแล้วนะครับตัวนี้เลย อ่ะ นี่นะครับนะตัวแรกของผมครับไปชั่งกุ้งกัน ปึ๊บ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  แปดสิบสองอุ้ยไม่ตรงไม่โดนเลขศูนย์ก็ถือว่าโอเคแล้วไปตัวต่อไป
สามสิบวิครับ
ส่วนใครไม่เอาไม่ต้องบังคับนะ
เรามาวัดดวง
เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าได้ครับ
ปล่อยปุ๊บอยู่ก็คืออยู่ แต่ว่ามันกินข้างๆอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กับที่ไหมอะ
อืมพี่ว่ามันก็คงเดินเลาะไปมั้ง
เป็นไป เอาแล้ว
อุ้ย แปว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย นี่มันมากินคันนี้มันมากินคันนี้นี่กินคันนี้นี่ ปึ๊บนี่
อ้าวอันนั้นเลขศูนย์แน่เลย ให้กำลัง
มีการสาปแช่งเกิดขึ้นแล้วนะเลขศูนย์ด้วย
อันนั้นเลขศูนย์แน่เลย
มาแล้วนะครับนะหัวเชื้ออันลัวนะครับตัวนี้ แค่เหยาะเบาๆนะครับนะนี่เข้าปากด้วยดู
อ่ารอบนี้นะมีเปาหลิน
หัวเชื้ออันลัวนะครับหยดเดียวเอาอยู่นะครับไปชั่งน้ำหนักกันนะ
เปา ปาหลินเปรี้ยวนะ
เลขศูนย์นะคะ
เลขศูนย์ด้วย
พี่คิวรอบนี้ลงไหมครับ
ชั่งนะครับ ปั๊บ
รอบใหม่ มีใครมีใครลงเพิ่มไหม
แปดสิบห้าครับ
พี่หนึ่ง
แปดสิบห้า
ลงมา
แต้มที่สองครับค่อยๆไป
ไม่เอา ลาวันเดียว มีสองสามสี่ไหมครับ
หุยโอ้เขามาว่ะเขามาว่ะนิ่งๆแต่มานะเออ
ก็จะปาก
โอ้ยเต็มเต็มคาราเบล
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
น้องดาวน้องดาวพี่โอนไม่เอาโคนะน้องดาว
เห็นไหมนี่
พี่โอนน้ำเปล่า
เข้าปากอีกแล้วนะครับหัวเชื้ออันลัวนะ
พี่โอนน้ำเปล่า
เข้าปากทุกตัว กล้ามมันใหญ่อันนี้เลขเก้าแน่เลย
กล้ามมันใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะเป็นเลขศูนย์นะ
อุ้ยเลขเก้าสิ
ฝากเรื่องน้ำเปล่าด้วย
เลขสาม เกือบเป็นเลขศูนย์
อ๋อ
เอียงมาทางนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะเก้าเก้าจะลงกุ้งใหญ่นะครับ กินนารีนะครับนะนี่เอาให้ดูความอ่อนช้อยของเขานะครับ ปั๊บแมว
อ่อนอ่อนช้อยนี่หมายถึงว่าคันหรือว่าคนคะ
อ่อนอ่อน คนอ่อน กากแท้มาโชว์กากให้น้องดูแล้วเนี่ย
สี่ โอ้โหโจแปดเก้า
น่าจะไม่มี
เอาน้ำหนัก
โอ้
เอากุ้งมาชั่งนะครับเลขรวมได้สี่นะ
นี่
รับแก้วหน้าบ่อครับ มีสามใบแล้วก็มีเบียร์สิงห์อีกสองขวดครับ
โอ้
น่าจะเลขเก้ากับเลขสี่ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ
โอ้ร้อยสี่เกินไปหนึ่งถ้าร้อยสามได้แก้วเลย
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ แต่หนูต้องหาให้มันแบบลบสามสามคะแนนอันนั้นไปก่อน
ไปขอให้เก้าแต้ม
สาธุ กองเชียร์หนูศูนย์ศูนย์ทั้งนั้นเลย
กองกองเชียร์หรือกองแช่ง
โอ้กลับกลับหัวได้ไหมเป็นเลขเก้า อันนี้ลงท้ายเก้าหกถ้าเรากลับหัวเป็นเลขเก้านะ
ผมเรียกได้ แต่ที่แต่ที่เข้า
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เก่งเกิน
ฮ่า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 
นี่ขนาดเขาติดลบไปห้าแต้มนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วเขาตีตื้นเราแบบ
ฮ่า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 
จะโหดเลยขนาดนั้น เอาจริงๆอ่ะผมเออไปแล้วนะ
โอ้โหยี่แปดจุดเจ็ด
คือเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดน้องเขาเก่งจริงๆนะน้องออยเนี่ย
ลูกลูกได้แปด ร้อยอ่ะ
น้องเขามา
โอ้ย
อ่ะครับหนึ่งครับสองครับสามครับรับแก้วหนึ่งใบครับ
ชวนไทยเคียกัน เลขสองครับ
อันไหนก็ได้เหรอ
เลขสองครับได้จากน้องแถว
อ๋อ อยากได้เสียม อยากได้เสียมพูอะ เขาเล่นอะไรกันเหรอ
ลูกแล้วลูกอีก
เฮ้ยได้แก้วด้วยเหรอ
ไป
เขาเล่นอะไรไม่รู้อ่ะ
ได้เลขสองไงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่รวมกันเป็นเลขสี่
อ๋อรวมกันใช่ไหมได้แก้วเฉยเลย อ่าหนึ่งสองสามจึ๊บ
เห็นไหมฮะ
เฮ้ย
มันจะลงเป็นก้อนแล้วสังเกตดูนะครับ
อย่างกับคาราเมล
เดี๋ยวมันจะแตกเป็นเส้นวิ่งวิ่งวิ่งหาเห็นเห็นละอองที่ออกมาไหมฮะ
อ่า
แล้วพอไปอยู่ที่พื้นปุ๊บสังเกตว่าจะมีละอองที่แตกออกมาครับเป็นความเงาที่แตกวิ่งวิ่งออกมา
นี่ไง ใช่ไหมสังเกตสิ มันค่อยๆแพร่ออกมานะครับนะจากตัวหัวเชื้อนะครับ ส่วนตัวเคยเห็นแต่ที่มันฟุ้งไปเลยแต่อันนี้นะครับกว่าจะฟุ้งก็คือลงไปถึงใต้บ่อแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ภูมิปัญญานะครับของอันรัวอย่างเดียวนะครับนะเจ้าอื่นยังไม่มีนะครับนะแบบนี้สุดยอดเลยเห็นไหม ขวดหนึ่งแพงไหมครับพี่ดำ
ขวดหนึ่งอยู่ที่
หกสิบบาท
หกสิบบาทนะครับนะ
สิบบาท ร้าน The Fisher มีขาย
อ่าร้าน The Fisher ร้านค้าตกปลาชั้นนำนะครับทั่วไปมีนะครับต้องตัวนี้เลยขออนุญาตนะพี่นะ
เอาเลยครับ
นี่เลยนะครับอ้าวไม่มีแพ็กเกจนี่
นี่
ตัวนี้เลยนะครับหัวเชื้อตกกุ้งอันลัวนะครับนะ
เอาไหมไม่มีแพ็กเกจ
นี่ห่อโน้ตมา
ทีเด็ดเลยนะครับ คือเขาคิดค้นเพื่อนักตกกุ้งบ่ออยู่แล้วนะครับนะว่า มันต้องให้ลงถึงก้นบ่อแล้วมันจะเซ็ตให้เหยื่อนะครับไอตัวหัวเชื้อน่ะมันกระจายพอดีเลยเห็นไหม ทีเด็ดเลยนะครับนะเอาสนใจเดี๋ยวจัดได้ตัวนี้นะครับหัวเชื้ออันลัวครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับนะกุ้งไม่กินคนกินก่อนนะครับอันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะกับน้ำจิ้มซอสศรีราชานะครับนะตัวนี้ ร้อนๆเลยนะครับนะ
ไอซิมสอง
ดูเปาครับแหมที่
อืมอร่อย
โอ้โหยี่
ให้น้องออยชิมบ้าง
คะ อ๋ออันนี้อะไรคะเนี่ยสามชั้นทอดน้ำปลาเหรอคะ
อืมร้อนหน่อยครับ อืมนะอร่อยไหม
อือหือ อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับนี่ให้พี่ดำลองดู โอ้โห เราน้ำหนักโอ้
โอ้ยหนูก็ลดน้ำหนัก
ตอนนี้กุ้งไม่กินคนกินก่อนละ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
เฮ้ยกินแล้วเฮ้ยกินแล้ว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  กินพร้อมกันเลยเอาตัวเดียวกันเปล่า นี่ตึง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  อุ้ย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 ไปลุกลานบ้านเขาด้วยเอา
แน่แน่แน่ กุ้งหนูกำลังกินเลยตกใจหนีแล้วมั้งเนี่ย
มาแล้วเหมือนจะเป็นเลขศูนย์ นี่มาแล้วครับเข้าปากจริงๆนะตัวนี้เห็นไหม หัวเชื้อนะครับอันรัวนะ เข้าปากเลยตึงๆนะครับแบบนี้เลยนี่ ไปเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกัน ไปครับไปไปไปเก้าเก้าเก้า <laughs> ดูดูคนหาก่อน
แนน
หัวเราะอร่อยก่อนเลยคนแรกอะ แข่งกันยังไงให้ได้สกอร์ติดลบ
ทีมนำตอนนี้อยู่ที่พี่ต้อมนะหนึ่งร้อยสิบแปดครับเหลือเวลา
ที่สี่รีเจนซี่
โอ้
วิชาดีดเหยื่อเว้ยเฮ้ย
มีมีผมมีดีที
เอาเลขอะไรดี
เหล้าขาวอะไรเหล้าญี่ปุ่นเหล้าอะไรแจกไป
อุ้ยเข้าปาก
อ้าวเข้าปากเต็มเต็ม
เอาเลขอะไรดีนะแต่ไม่เอาเลขศูนย์นะ
ถ้าเลขเก้านะคือเหมือนแบบตอกฝาโลงผมไปเลยอ่ะ
ร่วมสนุกกันได้นะครับ ค่าคันไม่แพงนะครับใช้แค่นะครับ
กินเข้าปากเลยพี่เบนโนเนี่ย
ลงกี่คันผมคืนมาเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็แจกเพิ่มไปด้วย
เต็มเต็ม อ่า
ที่สองได้โซจู
โอ้โซจู
นี่มีรถคุณเคยกิน
อ่าครับ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจัง โอ้ยอีกนิดเดียวเองเป็นเลขแปดทำไม
กินเบียร์ได้เหรอ
เกือบได้เลขเก้าแล้ว
ผมจะพาไปเที่ยวทะเล มันไม่เคยเที่ยวทะเลไม่เคยตกกุ้งผมพาไปตกกุ้งมาแล้ว เดี๋ยวจะพาเที่ยวทะเล เดี๋ยวตกปลาทะเล
ผมขอถ่ายซีนสามนาทีก่อนเอาแล้วพี่ อย่าหลุดนะ
ถึนไปดืนเฮ้ย
อย่าหลุดอย่าหลุด
ติดอะไรอ่ะ
ไม่ที่เชียร์คือแม่งไม่มีหนทางไหนชนะแล้วนอกจากให้น้องเขาได้ศูนย์แต้มนะครับ
วิพี่ดูมันติด
ติดหนวดด้วยมาดูดิติดหนวดนิดเดียวเบ็ดอะไรเนี่ยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดแถบแถบแดงของไอ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เชื่องเว้ย
ยายา
แถบแดงอายาลานะครับตัวนี้เห็นไหมวัดติดหนวดเลยนี่ เห็นไหมสุดยอดจริงนะครับความคมความบางนะครับต้องเบ็ดตัวนี้เลยนะครับนะไปช่างขอให้ได้ศูนย์นะครับเพื่อชัยชนะของพี่ไปเลยน้อง <laughs> พี่จะรอผลตรงนี้อย่างเงียบๆ
สวรรค์นะวัน
ลุยในงานอย่างเดียวเลย
ปณิธานมันแรงกายพี่อยากให้แบบ
กลัวได้ศูนย์จังเลย
เป็นร้านเพื่อคนสมุทรปราการ ไว้ตอกย้ำกัน โทษโทษครับ
พี่ พี่ไทย
เลขอะไรอ่ะ
เลขศูนย์
เลขศูนย์พระเจ้าเข้าข้างเราไปเร็ว
สะบัดเยอะไปหน่อย
ลงลงแบบ แปดศูนย์
เออเป๊ะเป๊ะมากอะสะบัดเยอะไปหน่อย
คือแล้วดูดิเวลาหมดแล้วเหลือนาทีสุดท้าย ไม่ต้องแข่งเลยอ่ะ อันนี้นอนมาเลย เฮ้ยมันถิ่นเราอ่ะอยู่แล้วไม่ต้องตกก็ชนะใช่ป่ะ ต้องไปฝึกเรื่องดวงมาใหม่นะน้องฮะ ก็วันนี้นะครับจบไปแล้วนะครับกับทริปตกกุ้งนะครับขอบคุณน้องออยมากๆที่พี่พาพาไม่ใช่พี่พาพาพี่มาหาพี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ขอบคุณค่ะ ชวนกันมาตกกุ้งดีกว่า
ชวนกันมาตกกุ้ง <laughs> แต่ก็คือชนะด้วยสกอร์นะครับ อ่าแต่ว่าดูจำนวนกุ้งน้องเขาดิ อันนี้กุ้งที่น้องเขาตกได้นะ นี่คนอะไรสวยแล้วยังตกเก่งอีก เป็นไงล่ะไม่ธรรมดา
ดูของพี่ไทย
และดูสกอร์พี่
ดูของพี่ไทยไหม
ไหน สามตัว แล้วดูน้องเขากี่ตัว
มา พี่ไทยมากับดวง
ห่าง ห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ ให้แล้วผมเขาเรียกว่าวางแผนไปแล้วไงให้น้องเขาตกไป เก่งนะก็ตกไปนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณน้องออยมากๆที่พาพี่มาแล้วก็ชวนกันมานะครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อี พี หน้านะครับอาจจะมีคลิปไปตกด้วยกันอีกวันนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็ขอบคุณเฮียมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเฮียเจ้าของบ่อตกกุ้งนะครับเก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าที่รักนะครับนะเก้าสิบเก้านะครับนะอ่ะฝากให้เฮียนะครับแนะนำบ่อหน่อยครับว่าที่เนี่ยมีดีอะไรถึงน่ามาตกครับ
อ่าที่นี่นะครับเรามีกุ้งไซส์ใหญ่นะครับ กุ้งนะครับตั้งแต่หน้า เก้าสิบ ขึ้นนะครับจนถึงหน้า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านะครับมีทุกวันนะครับ
ครับผม
แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับของผมก็คือตก ห้า ชั่วโมง จ่าย สี่ ชั่วโมง
อ่า
นะครับ แล้วก็มีเหมาวัน
ครับผม
แต่ละรอบจะมีการจับฉลากทุกสิ้นเดือน
อืม
ก็คือ ห้า จ่าย สี่
ห้าใจสี่อ่า
นะครับ รางวัลที่ หนึ่ง สามพัน บาท รางวัลที่สอง
โอ้
สองพัน บาท
ครับผม
รางวัลที่ สาม หนึ่งพัน บาท
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มาตก
ครับผม
ตามจำนวนวัน
โอ
นะครับหนึ่ง้วันนะครับหนึ่งโปร
อืม
ก็คือจะมีใบเสร็จ
อ่า
แล้วเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เอาไว้ที่กล่อง
อ๋อมีชิงชิงโชคชิงรางวัลใช่ไหมเฮีย
แล้วเรา ใช่ครับใช่แล้วก็ทุกวันอย่างโปรละโปรเหมารายวันนะครับ
โอ้ ครับผม
วันธรรมดาแปดร้อย
อืม
นะครับแล้วก็เสาร์เสาร์อาทิตย์นะครับฤกษ์นะครับแปดร้อยห้าสิบต่างกันห้าสิบบาท
ครับผม อืม
ชิงทองครึ่งสลึง
ชิงทองด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ชิงทองครึ่งสลึง
อ่า
แล้วก็เราจะมีรายวัน
ตกผ่านแล้วเหลือเวลาอีกสิบห้า
ตัวเลข
ครับผม
นะครับตัวเลขก็คืออ่าเลขเก้า
นาทีครับ
ครับเลขเก้า
ทุกวัน
อ่า
หนึ่งอาทิตย์ใครที่ได้ตกได้เลขเก้ามากที่สุดหนึ่งอาทิตย์
อืม
นะครับรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
โอ
ที่ส้อง ห้าร้อยบาท
อ่า
ที่สาม สองร้อยบาท
อ่า
แล้วก็ผมจะมีเลขไซส์แต่ละอาทิตย์
ครับผม
กำหนดไซส์ขึ้นมาตัวไหนก็ช่างหนึ่งอาทิตย์ตกมารวมรวมเลข
อ่า
รับของรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้เฮียนี่ใจปั้มมากๆนะแจกแล้วดูดิบ่อใหญ่นะครับอากาศโล่งโปร่งสบายอาหารอร่อยนะครับเครื่องดื่มพร้อมนะที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเฮียบ่อเก้าสิบเก้า
ถนนนะครับระหว่างถนนกิ่งแก้วเทวรักษ์บางนาตราดนะครับ
อืม ครับผม
ตาม Google Map ได้เลยบ่อตกกุ้งเก้าเก้า
อ่า อืมก็วันนี้น้องขอบคุณเฮียมากๆครับ
ได้ครับขอบคุณคร
ที่สนับสนุนั
บ
พื้นที่นะครับนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าน้องมาอีกครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ